มีเมนู ลาบปลาครับ ครัวยายเหรียญ
เห็น
บีบมัน พันมัน
แล้ว ทีนี้
อันนี้เพชรไหม
หมกเพชร
โอ้ลูกหนังไปแม่มาแรง
น้ำก่อน แม่ครัวใหญ่ของเรากำลังจัดการครับตอนนี้ กำลัง เดี๋ยวคอยดูเมนูวันนี้จะ
นี่พ่อเดย์กำลังลาบปลานะคะ นี่
ใช้สูตรอะไรแอปเปิลวันนี้ จะทำสูตรอีสานหรือจะสูตรทางเหนือ
สูตรอีสาน
ฮะ
สูตรอีสาน
อีสานก็จะ บีบมะนาวใส่ข้าวคั่วครับ เราไม่ใส่มะแขวนแล้วแต่ชอบครับบางบางสูตรก็ใส่มะแขวน สมัยนี้มะแขวนกินทั่วทุกภาคเลย
นี่นะ
วันนี้ลาบปลานิลครับวันนี้เมนูลาบปลานิล
ลาบปลานิล
ท้ายไกลๆพอปะ
นี่ บรรยากาศก็ได้นะคะ ได้มา ลาบปลานิลนี่
สูตรอะไรสูตรอะไร
สูตรภาคอีสาน
สูตรครัว
สูตรครัวเดชา
ครัวยายเหรียญ
น้องจะไปซื้อน้ำแข็งให้ปอกันเนี่ย
พอแล้ว
นี่นะคะก็สับ
สูตรสูตรนี้บีบมะนาวครับบีบมะนาวลาบปลานิลก็จะบีบมะนาว
เข้าไปเลย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บีบมะนาว
นี่นะคะ
เราก็จะใส่มะนาวเข้าไป
มะนาวลูกใหญ่ๆเลย เปรี้ยว ยิ่งลูกใหญ่ๆยิ่งจะเปรี้ยว แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย นี่นะคะ นี่นะคะ
เห็นไหม
เห็น
บีบมัน พันมะนาวอีกหน่อยนะมะนาวอีกหน่อยนะ
อีกนิดหน่อย นี่ บรรยากาศก็มืดๆแล้ว ในกล้องก็ไม่ค่อยมืด
นี่เราจะ ตีให้เข้ากันครับ มันจะปั้น ปั้นน้ำออก
เอาเสลียมออกก็ออกเลยกะ รู้ปะเอาเสลียมออกจากหม้อกันเลย
หม้อตั้งเลยนะหม้อต้มตั้งกำแล้ว
นี่
มันห่อนะ
เอาเอาใส่นี่เอา ห้อนอยู่อ่ะเนาะต้มน้ำ
นี่นะ
น่าเด้
บรรยากาศก็ได้เลย
ออกมาไว้แน่
มืดตึ๊ดตื่อเลยนี่ ในกล้องไม่ค่อยมืด
แม่พอออกแล้วไว้เนี่ย
แล้วก็คั้นน้ำมะนาว
คั้นน้ำมะนาว
เดี๋ยวกันปากวะนั่นแหละปากกันหม้อนี่ เอา ก้นแล้วก็เออ
นี่วิธีของภาคอีสาน
แล้วก็เดี๋ยวต่อพอแล้วเราก็ออกคั่ว ดูเอาพักดู เอาใส่นี่แล้วก็พัก มาเอา เอา
อืม
เอาน้ำซุปไปให้ก่อน เออนี่เข้า
เอาตั้งบนเนี่ยตั้ง
เข้าที่ฉันเอามาเอง
หม้อตั้งกันให้มันเดือดกัน
เสลียมคืออะไรหรอ
นี่คั้นน้ำมะนาวอยู่ค่ะทุกคน
สต็อกยัง
เอาเข้าไปใกล้ๆเลยเถอะ
เอาได้ก่อนได้ก่อน
ไม่ได้อะ มันไกลสุดแค่นี้ละถ้าเลนวายไม่ต้องเห็นแบบ หมดอะ
ตัว
เหลือแต่นี่ไปคั่วอันนั้นก็ได้ นั่นตัวก็ได้ล่าง หมูมันนี่ เจ้า ไปหันกันก็ได้อ่ะเดี๋ยวก็ล่าง เออเป็นล่างล่าง กินแล้วมันจะได้บอกให้ห่วงอย่างละ
All of this is ingredients to make some menu. I, I can I can't remember the name of menu. Sorry. This is something to make papaya salad. This make is so delicious. And I don't know what this is. Yeah, it's so it's kind of weird. I know.
มา
I know.
ปังมานี่
อืม
จะเอา ปลาที่เราคั้นน้ำมะนาว มาลวก อย่าให้มันแตกนะครับ ก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ รอสักครู่ ประมาณ สามนาที ให้เนื้อปลามันพอสุก แล้วเราก็จะตักขึ้นมา หยุดกัน หลังจากเรา ลวกประมาณสักสองนาทีก็จะได้เป็นก้อนนี้แล้วเราจะไปบี้ในนี่ น้ำต้มน้ำซุป ต้มหัว
อืม
โอเค
เข้าเอาของมา เนี่ย
มันก็จะบี้ให้มันละเอียดครับแล้วก็จะไป
โอ้งาน ผู้ช่วยไม้ได้ออกยูทูบวันนี้เนาะลาบปลา
น้ำที่คั้นก็จะนี่เราจะมาอุ่นให้มันนั้น
เสียงบ่มีพลัง เสียงอ่อน สับปะไข่อ่ะ เสียงหมอนแห้ง เดี๋ยวเอาไป
เริ่มข้นแล้วเห็นไหมครับ นี่นี่เป็นตอนเป็นตัวแล้ว เราเดี๋ยวก็ได้ที่ไฟอ่อนๆนะโอ้ไม่อ่อนแล้วเนี่ย พอมันข้นขึ้นหน่อยแล้วก็ พอแล้ว เลย นี่ หลังจากเราคั่วเสร็จอันนี้สุกแล้วครับนี่ สุกแล้วสุกแล้ว เครื่องปรุงเราก็จะมีหอม ผักชีต้นหอม สะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย ผัก ผักแพรว ผักไผ่ พริก ชูรส ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ขอบคุณไหมพี่ลมพร <laughs> พอ
ถ่ายให้กับ
นี่
ถ่ายคลิป โอ้คุณลาบป่า
กำลังจะราบแล้วนะคะ
นี่เราจะปรุงรส
ไปเลยก็รู้
เกลือ
คือมาเหนือ
เกลือ
นี่ก็จะเป็นผงชูรสนะคะทุกคนผงชูรส อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่
มันจะหันนี่
นี่นะ อันนี้ก็เป็นปลา
แต่ถ้าหันอยู่หลุมนี่เราก็จะแป้งเก็บ
ที่ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
จะว่าอาจจะมีอยู่
ตอน นู่น
ถ้าผมมีก็เอาไปเอามันก็ได้มีมีมี
นี่ก็จะเป็นผัก ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้
กินได้สามเม็ดแล้วก็นอนเลย
อืม นี่นะคะ
เออเป็นอย่างอ่ะมันมีน้ำไปช่วยไปเอา
มืดแล้วเลยค่ะทุกคนมืดมากๆดู
น้ำเปลือกอ่ะไปเอามาดิ
คนไม่โฟกัสอะ
แปดถังสิบถังเช้าเจ็ดถัง
โอ้เบอร์เบอร์เบอร์
ไปเอา
นี่
เกลือ
อืม
เกลือสักหน่อยนะ
อืม
ใส่เกลือทุบ
ตำเกลือให้แหลกเพราะมันเป็นเกลือเม็ดมันไม่ใช่เกลือป่นนะ
กำลังไทยนี่กันนี่
นี่
ใส่เกลือเข้าไป
เอามาก็ได้สองสองใบ
เกลือ โอ้ พริกทำไมมันดำเงี้ย จะอร่อยไหมเนี่ย
อืมอร่อยผสมกัน
ป่น นึกว่าดิน
พริกข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆ ชูรส ชูรสสักหน่อย นั้นก็น้ำปลา คนให้เข้ากัน สูตรนี้รับรองอร่อยฮะอร่อยอร่อย สูตรโบราณโบราณ
หลายลงหลายละ
มินโทรมาก็อะ
โอ้
มันว่าจะย้ายออกไปเป็นนั่นน่ะจ้ะ
ไอ้อย่างก็ทำทำงานอะไรอย่างไอ้อย่างขาย
ขายเครื่องมือแท้
มันนี่อะไรก็ดีอยู่นะพี่ว่า
นี่ สีหน้าคนทำ
โอเคอยู่นะ มันเป็นงาน
ผัก
ใส่ผัก
หอม
อิสระงานที่
เข้าไป
บันเนย
เข้าไปใส่ผักหอมเข้าไปผักชี ต้นหอมผักชี สะระแหน่
เขาหอมอีชี
ผักชีลาว
เขาหอมกับอีชี
มาถึงแล้วแม่
แม่บ่ทันนั้นเจ็บเขี้ยวกับเจ็บลิ้น เจนั่นน่ะเจอก่อน
น้ำปลาร้าสักหน่อยครับน้ำปลาร้าอ่ะหายัง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ใส่เข้าไป ไม่ต้องมาก
เปิดจะชุดยอดยอดยอดละ อันนี้เป็นกวาด อันนี้กวาด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ แม่ครัวใหญ่เราชิมกัน
เอาไปชิมไปชิม
มา
ไปไปใส่ไปชิมอ๋อตัว
มาให้ให้แอปเปิลชิม
เออ
แอปเปิลชิมดิ
เออ
เป็นไง อร่อยไหมเป็นไงมันขาดอะไร
อะไร
ไม่ขาดอะไร
ไม่ขาดเลยฮะ
เผ็ดไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
อร่อย เยี่ยม แล้ว ทีนี้
อันนี้เผ็ดไหม
หมดเผ็ด
โอ้ลุงหนังไปแม่มาแล้ว
ล้ำก่อน ล้ำแล้วเป็นไงล้ำก่อน อร่อยไหม นี่สูตรสูตรอีสาน ใส่ข้าวคั่วใส่มะนาว
ไปไป